สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับ VickyM Channel นะคะ วันนี้นะคะวิกกี้ก็จะมาทำ vlog หนึ่งวันไปเที่ยวออนเซ็นกันนะคะ ซึ่งวันนี้ใครอยากรู้ว่าเราทำอะไรบ้างนะคะ รอชมกันเลยค่ะ ทุกคนคะตอนนี้ก็เดี๋ยวจะไปซื้อของนะคะ เดี๋ยวกี้ต้องจด list ว่าจะซื้ออะไรบ้าง มีเงินเดี๋ยวลืม ต้นไม้หน้าบ้านสวยมากเลยทุกคนเนี่ย
In hands or feet. Learn more.
ทุกคนคะตอนนี้วิกกี้ก็จะพาไปช้อปปิ้งนะคะ จะไปซื้อปลาซื้อเนื้อซื้อหมูนะคะ แล้วก็ผักบางอย่างนะคะ เพื่อที่ไปทำทานบนนั้นนะคะ เพราะว่าเราจะสลับกันทำหนึ่งวันอาหารไทย อีกหนึ่งวันอาหารฝรั่งกับเพื่อนฝรั่งนะคะ ใครอยากเห็นก็ไปดูนะคะ ทุกคนคะทั้งหมดเมื่อกี้เนี่ยค่ะหมดไปเท่าไหร่จ่ายไปเท่าไหร่ หกสิบเอ็ดดอลลาร์ห้าสิบสามเซนต์นะคะ อันนี้ก็ไม่ใช่อาหารมื้อเดียวสองมื้อหรือสามมื้อนะคะ เป็นเป็นเอ่อคือวิกกี้ต้องเป็นคนทำวันอังคารเป็นวิกกี้ทำนะคะ ก็คือวิกจะทำข้าวต้มนะคะข้าวต้มรวมมิตรนะคะ ตอนเช้า breakfast แล้วก็ตอนเที่ยงเนี่ยจะไปหาอะไรทานข้างนอก ส่วนตอนเย็นวิกกี้ก็จะทำเป็นต้มยำนะคะ ต้มยำน่าจะเป็นต้มยำไก่แล้วก็ข้าวผัดกุ้งค่ะทุกคนเอ่อก็คือเพื่อนฝรั่งไปด้วยเราคนไทยไปด้วยนะคะ ก็เปลี่ยนกันทำแล้วกัน เพราะว่าที่ที่เราจะไปเป็นคอนโดแล้วก็มีห้องครัวนะคะ ก็สลับกันนะคะ วันอังคารวิกกี้ทำอาหารไทยวันพุธเพื่อนจะทำอาหารฝรั่งนะคะ เอาละค่ะทุกคนตื่นเต้นเนาะ <laughs> นานๆจะได้แบบว่าไปเช่าโรงแรมนอนกับเพื่อนนะคะ ซึ่งแบบเป็นเพื่อนฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน สามคืนสี่วันนะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวรอชมกันค่ะ ตำส้มตำกินหิวข้าว
ไม่ได้คิดไหม
เอาหนึ่งวันวันล็อกหนึ่งวันทำอะไร เออเอาตะกร้ามาใส่ล้างให้มันสะเด็ดน้ำเราจะได้เอา อู้หวานไหมล้างก่อนลูก มันจะหวานเลยอ่ะ เออหิวแล้ว
ก็หวานเหมือนเดิมนั่นแหละ
จริงเหรอ
เพราะมันเป็นวัยรุ่นเอ๊ะมันเป็นองุ่นแคนดี้อ่ะ
จะเป็นวัยรุ่น วัยรุ่นองุ่นเหรอจ๊ะ อันนี้ด้วยอันนี้ล้างเอาไปกินให้หมด ไม่งั้นเสีย
เอาไปหมดเลยเหรอ
จ้า
ทำไมมันสกปรกแบบนี้อ่ะ
ฮะ
ทำไมมันสกปรกแบบนี้
อะไร
องุ่น
องุ่นเหรอเอาเออฉีดน้ำอย่างนั้นนะลูก ไหนแม่ดูสิ เขาเก็บมาสวยๆเลย
วันนี้เราจะทำอะไรกัน
ฮะ
วันนี้เราจะทำอะไรกัน
ทำอะไร จะไปเที่ยวไง
รู้แต่หมายถึง พอไปถึงที่พักแล้วไปไหนต่อ
วันนี้ไปถึงที่พักก็พักผ่อนไปทานข้าวดินเนอร์ แค่นั้นวันนี้ไม่มีโปรแกรม โปรแกรมวัน tomorrow
พรุ่งนี้ไปไหน
พรุ่งนี้ตอนหกโมงอ่ะนัดไป ออนเซ็นกันเพราะว่า
ออนเซ็นที่ใหญ่บอก
ไปด้วยกันหมดเลย ไปด้วยกันทั้งสองวันเลย
เอ้า
เพราะว่า น้องบอกน้อง อยากไปมากกว่าหนึ่งวันไงก็เลยอะไรก็เลยจัดให้จ้า
ทำไมไม่บอก
เธอก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแล้วเขาไอ้นี่ไม่ใช่ง่ายๆเลยลูกเขาเปลี่ยนอะไรนะ เออ เขาเรียกว่า เขาหาอันนี้ง่ายๆจองอ่ะ
เราไม่ได้อยาก เราไม่ได้อยากไปดูคนโป๊นะ
จองไม่ง่ายจองยาก เขาไม่ให้เธอเห็นหรอกสายเขาก็รู้ว่าเป็นเด็ก เขาโป๊สองทุ่มครึ่งเราหกโมงถึงสองทุ่ม เราไม่โป๊หรอก ขาดอะไรเนาะ
มันเยอะเกินบางทีไม่มีที่ใส่ที่ใส่ในถุงก็ไม่พอ
แต่ในกล่องไงแม่บอก
กล่องอะไร
กล่องในตู้เลย กล่องใสนะลูก
มันไม่มี
มันมีค่ะกล่องใสอันใหญ่อะค่ะลูก ว้าวว้าวว้าว กินกับไก่ คุณแม่เธอคุณลอย หน้าเธอตลกมากเลยเวลาฉัน ทาที่แปะสิวแบบนั้นหรอ มาเด้อทุกคน ตำบักหุ่งจ้าก่อนที่จะไปเที่ยวไปที่จะอาบน้ำนะคะอาบน้ำเสร็จแล้วก็แต่งตัวแล้วก็จะ
เดี๋ยวกัน
ขนของขึ้นรถแล้วก็ไปเดินทางกันเลยค่ะ ทุกคนแต่งหน้านิดนึง ไปกันไปไปเนอะ เดี๋ยวดาเลนอารมณ์เสีย ใส่ได้ไหม ใส่ ทุกคนแบบว่าไป <laughs> สามวันสี่คืนขอเหมือนย้ายบ้านเลย
กระเป๋าเรียนด้วย
<laughs> นี่ไปสามวันไปสี่วันนะ <laughs> ไปย้ายบ้านเลย
ไม่ไปเอากระเป๋าเรียน
แล้วเลยก็เอายกมาลูก
Pick you up from school, actually. Saw them putting it down.
There you go. All set.
Good job. Thank you, babe.
Yeah.
<laughs> I just funny that <laughs> feel like a one go like a one month. <laughs> All right, let's go. We have a big talk. That's why. อ้าวทุกคน มาจ้า บอกว่าจะออกตั้งแต่บ่ายโมง อันนี้บ่ายโมงครึ่งแล้วคุณผู้ชมยังไม่ออกเลย ไปสี่วันสามคืนขนของไปเหมือนไปเป็นเดือนเลยทุกคน อ้าวอันนี้ก็ปิดไม่ได้ คนขับรถไปไหนแล้วเนี่ย โอ้ยพุทโธพุทธังคนขับรถหายจ้ะ
ร้อนเหรอฉันบอกแล้ว ฉันบอกแล้ว
ตื่นเต้นมากคุณผู้ชมนั่งรถก็ประมาณ เอ่อ ขับรถประมาณสามชั่วโมงครึ่งนะคะ ถ้ารถไม่ติด
ทำไมตื่นเต้นทำไม
จากนี้ไปฮะ
สตรอเบอรี่อะสตรอเบอรี่ hot spring ไม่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 สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่
ข้อนะ
hot spring ฉันเคยได้ยิน
มันดังเด้ไหนขอขอหน่อยสิ please
ไม่
โอ้ยมันขีดขีดตืดแม่เท่าว่าว่ะคุณผู้ชมมากินองุ่นกัน เอาไว้กินบนรถ อืม หวานรสอืมอะไรนะ
Candy
อืมทำไมมีอะไรเคี้ยวกรอบๆด้วย แน่ใจเหรอว่าอยู่ล้างแล้วเนี่ย อะไรก็ไม่รู้เต็มเลย
สตรอเบอรี่
ให้ลูกล้าง
สตรอเบอรี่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 
รสชาติคล้ายๆกับ candy ใช่ไหม
ไม่ใช่รสชาติกิน
เอาคนขับรถไปไหนเนี่ย
<laughs>
มาแล้วคุณ
ไว้ข้างในดีกว่าอยู่คนเดียวเลย
เอาไปกันหมดแล้วทุกคน ไปไหนหมด เขาบอกว่าพรุ่งนี้หิมะจะตกบนโน้นด้วยนะคะ ก็จะหนาว เตรียมหมวกเตรียมถุงเท้าพร้อมทุกคน
You forgot to bring the keys.
I forgot to bring my key.
Yeah.
Oh yeah, thank you, babe.
Might need them just in case.
You right.
Yeah. Really. Okay.
อย่าแอบถ่ายฉันบอกให้
ผู้ชายคนนั้น ดูแลความเรียบร้อยของรถ จะเดินทางไกล ผู้ชายคนนั้นเป็นแฟนใครนะอ๋อผัวฉันเอง <laughs> หล่อนะนะมองไปนึกว่าแบรดพิตต์ ฟิวผู้บ่าวแบทพีท แซวผู้บ่าว เป็นอย่างรอรออ่ะ
แต่อยากเห็นเอิม hot spring แรกที่เราจะไปอ่ะเขาดูไหม ที่เราจะไปพรุ่งนี้
อ่ะ ทุกคนคุณนรินทร์ดูความเรียบร้อยของรถนิดนึงเติม น้ำยา เอ่อ ล้างกระจกเช็ดกระจก
Only one that's in trouble. About three other developers have also said they're struggling to make bond payments this month. But Evergrande is the one with the biggest debts. It has about three hundred billion dollars that it hasn't paid off. And that's because it pioneered this highly risky model where it took up huge loans, which it then used to buy land, build apartments, which it sold.
Got too close.
เหมือนน้ำทะเลเลย
Yeah.
ใช่
You can see something.
ทุกคนมาถึงแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มาแวะที่ King Super ซื้อของกันนะคะ
Um, if you go look at the King Soopers now, they might have them though.
ห้องน้ำมีอ่างด้วยนะคะ โอ้ยผ้าเช็ดตัวไม่กล้าน่าจะเอาผ้าเช็ดตัวที่บ้านมา
แล้วทำไมเขาให้ผ้าเช็ดตัวแบบนี้อะ แต่ก็มีผ้าเช็ดตัวแล้วนี่
ผ้าเช็ดตัวนั้นเอาไว้เล่นน้ำไหมก็อีกห้องหนึ่งนะคะ อันนี้ห้องวิกกี้กับคุณดาลีน คุณดาลีนเอาของมากระจายแล้วคุณทุกคน เนี่ย แล้วก็ห้องที่สามนะคะ มีเตียงนอน <laughs> เอ้า มีคนนอนด้วยเหรอ
ใครวะ
น้องผู้ชายสองคนนอนฝั่งนี้นะคะ แล้วก็ฟ้าใสฟ้าใสจะนอนข้างบนหรือข้างล่างลูก อ้าว ทุกคนวิวข้างนอกจ้ะ
ฮะไหนดูหน่อย ดูหน่อยสิ ดูหน่อยสิ
ก็สวยอยู่นะ
อืม
Vicky's going to cook breakfast tomorrow. She's going to make rice soup, if that's okay.
Yeah, that sounds great.
Okay, cool. She's going to do it up fancy style. You can um, dress it up yourself.
Dumb.
Wow. Before you leave the state.
Yeah.
It seems somewhat odd and arbitrary, but
Right?
I'm gonna have one more beer real quick.
มันอยากสระผม มันอยากสระผม
อยากสระผมมาลูก
Oh, there's no shampoo, huh?
They have, yeah, we can buy. หรือไม่ต้องสระเพราะพรุ่งนี้น้องก็ต้องไปไอ้เนี่ยลูก
ผมมันมันมาก
พรุ่งนี้เราก็ไปอาบน้ำแร่ แล้วแต่สระก็ได้
Well, we're gonna need shampoo either way, right?
Yeah.
Oh, do we? Oh. Did you check it? Is there shampoo up there? I think there's shampoo up there.
It's in the shower.
It's inside the shower, Pasai. Hey, babe,
We're gonna go have dinner. Yeah, we're gonna come back.
No, we're not.
We're just gonna leave all our stuff here.
On the ground. We're gonna drive back home.
<laughs>
It's only three hours.